สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บี ไอ ใบเฟิร์น เอ็น เอฟ Caladium ค่ะ วันนี้น้องเฟิร์นจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศ เพราะว่าเราเปิดสวนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่าลืมค่ะ เราเปิดอีกทีนะคะ ทุกเสาร์แรกของเดือน ใครที่ติดตามรับชมอยู่ อยากจะสัญจรมาเชยชมในส่วนของสวนอันน้อยๆของใบเฟิร์นก็เรียนเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวตามใบเฟิร์นไปดูบรรยากาศแล้วกันค่ะว่าจะสนุกแค่ไหนมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา เวลาประมาณตีสี่ห้าสิบนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกท่านเห็นนะคะ มืดไปหน่อยนึง นี่คือตู้แล้วก็ หนึ่งท่านสองท่านสามท่านนะคะ แล้วก็นู่นเลย <laughs> จะมาทำอะไรกันเนี่ย ซื้อกันเหมือน โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอได้ไหมคะ เหมือนพนักงานส่องกบเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะ ตัวนี้เอ่อน่าจะเป็นนางเมยค่ะ นางเมยกำลังกัดสี ใช่ค่ะ นางเมยไม้เก่านะคะ นางเมยไม้เก่ามาก โอ้โห นี่ ยาวกันไปเลยไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหม เราก็จะมาดูกันมืดๆอย่างนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เรามีกระเพาะปลานะคะ กระเพาะปลาอีกแล้วรอบนี้อร่อยกว่าเดิม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูสองคู่ ภรรยาคู่นี้ เขาน่าจะส่องอะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ส่องอะไรอ่ะอุ้ย เหมือนตาถึงเจอสุชาดาหนูด้วย
อ๋อไม่เห็นชายชนเลยอ่ะ
เอาชายชนอยู่ตู้หน้า ไปไปพันเอามามา ไปดูชาย
ใหญ่ๆกันอยู่นะ
เย่มันยายกันอยู่ มันยายกันอยู่ ตัวเล็กตัวเล็กอยู่ค่ะ
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะกลมๆ
อันนี้บอลฝรั่งอ่ะเจ๊อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ อ้าวชนกันแล้ว ใช่มันจะเป็นลายอย่างนี้เลย นี่ชายชนตู้ไหนเหรอตู้นี้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงน่ะมันเขียวแหมมันยังไม่แดงแดงเขาเอาไปหมดแล้ว กูว่าแล้วว่า อ๋อเป็นไงล่ะบรรยากาศทุกท่าน ไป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 เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศตอนกลางวันอ้าวคุณน้องแอดมินน้องสวัสดีค่ะ แอดมินน้องเอาร่มไปด้วยค่ะฝนมันตกอืมไม่ต้องเข้าไปเลยค่ะถ้าไออย่างนี้ไม่ต้องเข้าไปเลยนะคะ นี่แล้วก็มากันแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะพาชมตอนกลางวันนะคะ สวัสดีค่ะ ซื้อไปประมาณเท่าไหร่แล้วคะคุณพี่
มันเกือบสี่หมื่นค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะอ๋อบ๊ายบายกล้องให้หน่อยครับสลองโอเคเดี๋ยวไว้ไปดูตอนกลางวันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่วันนี้เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาได้ไปไม่มากก็น้อย จะเป็นสองต้นสามต้นสี่ต้น หรือว่าได้ในจำนวนที่เยอะกว่านั้น ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมีความสุขมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบ ดีใจมากที่ มีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้นะคะ ต้องต้องต้อง ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ แล้วก็เฟิร์นตั้งใจจะเปิดอีกทีคืออ่าเสาร์แรกของเดือนนะคะ แล้วก็เดือนหน้าก็เป็นเสาร์แรกของเดือน เพราะว่าไม้โตไม่ทันนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามเก็บไม้มาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้เต็มสวนให้มากที่สุดเท่าที่จะเต็มได้ ก็ใครที่ติดตามชมไม่ว่าจะเป็นผ่าน YouTube นะคะ ผ่าน Facebook Fanpage นะคะ หรือว่า จะเป็นพี่ๆที่ walk in เข้ามาผ่านเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ไลน์ Application นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ เป็นเป็นไม้ที่สามารถไปต่อได้ทุกต้นนะคะ หวังว่าไม้ทุกต้นที่ทุกท่านได้รับไปจะสามารถเติมเต็มความสุขให้ทุกท่านได้สำหรับวันนี้ใบเฟิร์นแล้วก็ เอ็น เอฟ Caladium รวมไปถึงสวนรุงเฉลิมนะคะ แล้วก็เพจบอนสีราชินีแห่งไผ่ไม้ของคุณนมปากช่อง ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆที่ทุกท่านให้หัวใจเรามามากขนาดนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ